เมื่อสแกนจ่ายหรือหยอดตู้เรียบร้อยแล้วนะคะ
มันแน่นแน่
รับถาดด้านข้างนะคะรับดอกไม้ที่สองไปทำกระจก
อุ้ย นิยา บัง
มีสงใช้สงได้ถ้าไม่มีใช้แห้งได้เลยนะ ในส่วนของพานดอกไม้มีไว้สำหรับเช่าบูชานะคะ แก้ขัดแก้บนหรือขอพร
ให้มันเป็นแบบ
เดี๋ยวเราไป
ไม่ได้รับประทานอาหารมานะครับเช่นเช่นเคยนะครับหลวงพี่ด้วยความ
จุดธูปกันนะครับว่าเราจะได้เลขอะไรครับไปไปเลยครับ
นะครับโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตุ้งสตังค์เอกสารที่สำคัญนะครับเกี่ยวกับตัวเรา
โอเคแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปลุ้นว่า เราจะได้เลขอะไรนะครับนะ เมื่อกี้เธอจับอะไรนะได้อะไรหนึ่งอะไรนะ
นะครับเก็บเข้าห้องเข้า
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่นะโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นธูปกันเลขอะไรครับ
ห่อให้เรียบร้อยนะครับค่อยออกจากห้องน้ำบริการเก็บเช่นเดียวกันลูกหนึ่งครับได้เลยครับได้หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยก็มาเป็นเก็บได้เลยท่านใดที่พาคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมานะครับขาแข้งอาจจะไม่ค่อย้ดีนะครับก็ขับรถนะครับขึ้นมาบนลานได้เลยนะครับ
จำไม่ได้นะอยู่ตรงนี้เนี่ย ขางๆกับ สามแปดสามนะฮะ นี่คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับนะ
ครับ
อ่ะไปครับ
ฉะนั้นเรียนเชิญได้ครับมาก่อนก่อนมาช้าอาจจะต้องหมดเรียนเชิญได้ติดได้เลยนะครับผ้าบาทลอยฟ้าติดได้เลยนะครับท่านใดที่อยากจะเจิมหน้าเสริมดวงตอนนี้นะครับเมื่อเช้านี้แถวหลังมามีแถวเดียวนะครับต่อมามีแถวเดียวซ้ายหน่อยมีสองแถวนะครับออกจากที่เที่ยงหน่อยนะครับตอนเที่ยงนะครับมีสองแถวแถวแล้วตอนนี้มีสามแถวแล้วเห็นไหมหลวงพี่บอกแล้วว่าให้รีบรีบนะครับเพราะว่าคนจะเยอะนะครับวันธรรมดาก็
ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไปไป อ่ะเอาพวงมาลัยถวายตรงนี้
ญาติโยมก็ทำบุญนะครับก็ไม่ได้มานะครับวันหยุดนะครับวันนี้เป็นวันดีนะ
เก็บถาด เอาถาดไปเก็บเลยพ่อเอาไปเก็บเองอ่ะ เดี๋ยวถาดที่เก็บถาดตรงนี้นะครับ
วันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันนี้ก็เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับก็
ที่เก็บถาดนี่นี่เก็บถาดครับมี
เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์อีกหนึ่งวันนะครับ
จุดเก็บถาดอายุโรเปิดน้ำแดงถวาย
และที่สำคัญสำคัญญาติโยมหลายคนหลายท่านก็พาคุณพ่อคุณแม่มาร่วมทำบุญด้วยวันนี้ญาติโยมก็เลยเยอะเป็นพิเศษจริงๆถ้าหยุดทุกวันนี้ก็มาทุกวันเยอะทุกวันเหมือนเดิมนั่นแหละคุณโยมนะครับโดยหน้าที่การงานภาระหน้าที่นะครับที่ต้องจัดการ
เอาไหมต้องเปิดใช่ไหม ไม่เปิดเหรอเขากินไง <coughs> อ่ะ <coughs> เอาดอกไม้วาง ใช่ไหมดอกไม้วางนี่นะ
ที่ต้องจัดการก็นะครับทำให้ไม่มีเวลามานะครับก็ว่างตรงกันเสาร์อาทิตย์ก็มาวันเสาร์วันอาทิตย์
แล้วก็เดี๋ยวเราเอา อันนี้ไว้ตรงไหน
ก็ดีมาวันไหนก็ดีทั้งนั้นนะครับมาวันไหนก็ดีทั้งนั้นยินดีต้อนรับนะครับ
เอาเนี่ย อ่ะ ปัก
เพราะว่าลานท้าวเวสของเราเนี่ยนะครับที่วัดเขาช่องลมเปิดให้บริการตั้งแต่เวลานะครับ หกนาฬิกาคือตอนเช้าเลยหกโมงเช้านะครับยาวไปจนถึงหนึ่งก็ยินดีเรียนเชิญ
อ่ะทำบุญถวายนะครับ เดี๋ยวเราขอพรเทพท้าวเทพสุวรรณกันนะครับก็ข้าพเจ้านายนิพนธ์ดวงเพชรแสง
บูชาถาดบูชาปูนะครับด้านในอาคารสีขาวอาคารท่านพ่อทองหลง
อยู่บ้านเลขที่แปดสิบเก้าทับหนึ่งเจ็ดสอง วันนี
นะครับถาดราคาเก้าสิบเก้าบาท
้มีโอกาสมาสักการะองค์ท้าว เวสสุวรรณ
นะครับหยิบแล้วเอาตังใส่ตู้ได้เลย
ณวัดเขาช่องลม
ดอกไม้นะครับที่
จังหวัดชลบุรีอำเภอศรีราชา
ที่ อยู่ในซึ้งนะครับซึ้งสแตนเลสนะครับวางอยู่
ข้าพเจ้าขอพร
ด้านข้างติดกับกระจกนะตรงนั้นหยิบได้เลยนะหยิบได้เลยนะครับหยิบได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ถูกรางวัลที่หนึ่งสิบใบในงวดหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ข้าซื้อไว้แล้วใน เป๋าตัง
นะครับท่านใดที่อยากจะได้ชุดตามกำลังศรัทธานะครับก็ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะจัดให้เป็นพิเศษ
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งข้าพเจ้าจะนำเงินส่วนหนึ่งมาถวาย สักการะ ท้าวเวสสุวรรณและเป็นกุศลให้กับ
นะครับเราอยากจะให้ทุกคนนะครับทุกท่านที่มาขอพรที่ลานท้าวเวสสุวรรณเนี่ยได้ขอพรเท่าเทียมกันหมด
โรงเรียนนะครับ จะกลับมาจุดประทัดหนึ่งหมื่นดอก ให้ท่านนะครับ
นะครับอ่าต้องเข้าใจนะครับสำหรับผู้วันนี้ปังปังจริงๆ
ขอท่านเมตตาประทานโชคลาภให้กับข้าพเจ้าด้วยในครั้งนี้ด้วยเทอญ
นะครับที่ศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านมาถึงในวันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับถือว่าเป็นผู้ที่มีใจบุญใจศรัทธาใจกุศลนะครับขนาดนี้นะครับยา
สาธุ บรรยากาศครับประชาชนหนาตามากๆนะครับก็หลั่งไหลกันเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องครับ
ขอร่างกายเศรษฐกิจนี้ก็ย่ำแย่ นะครับและนี่แหละคือคนไทยนี่แหละคือชาวพุทธนะครับเราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยนะครับให้อ่าตัวสลาสักนะครับทำบุญต้องเราเชื่อนะครับและบุญบารมีจะทำไม่ได้นะครับแต่บุญบารมีสร้างได้นะครับจะเรียนได้เลยเรียนได้ทุกทุกของคุณประโยชน์นะครับได้ที่อยากจะได้ประกาศนะครับประกาศเอาไว้จุดนะครับเป็นการบูชาเป็นการบูชาต้องมาเปิดสัจจะวาจาเป็นการต้องไว้ก็นะครับก็ไปบูชาได้ในราคาสีขาวนัดสองพันนัดสามพันนัดห้าพันนัดนะครับหนึ่งหมื่นนัดหนึ่งแสนนัดก็เช่าบูชาได้เลยนะครับในราคาสีขาวนะครับตรงไหนสงสัยตรงไหนสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับโชคลาภวาสนาการงานการเงินค้าขาย
สาธุสาธุสาธุ ขออนุญาตไปดูเลขนะครับ อัน ติดกับสามแปดสามเอาเลขนี้เลขนี้นี่
อยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองนะครับเราจะเป็น
หกอะไรเก้าหกแปดนะครับเก้าหกแปดนะโอเคครับขอบคุณครับ
นะครับการทำบุญถวายที่ดินนะครับตารางวาละหนึ่งจะได้ไม่ต้องขับรถไปที่ไหนไกล
ก็เดี๋ยวน้องยูริล้วงไหได้เลขหนึ่งห้าสี่นะครับก็เราเดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่กัน
นะครับยิ่งวันหยุดอย่างนี้นะครับ
แล้วก็เลขทูบนะครับ
ออกจากบ้านมาเที่ยวท่องเที่ยวนะครับมา
อ่าเก้าหกแปดนะครับ
รับประทานอาหารมาทำบุญกันนะครับรถก็จะติดรถก็จะเยอะนะครับไปที่อื่นก็อาจเป็นการเสียเวลากลับมาที่วัดเขาช่องลมแล้วนะครับก็เรียนเชิญมีกองทุนและกองทุนนะครับให้เราร่วมทำให้เราร่วมสร้างบารมีกันนะครับท่านใดที่เพิ่งมาถึงมาเป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกราบไหว้บูชาพระรัตนตรัยนะครับภายในพระอุโบสถก่อนนะครับเป็นคำรบแรกนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเข้าไปกราบไหว้นะครับเป็นกองทุนนะครับทำบุญกองนะครับว่านะโดนคุณโดนของมาโดนสิ่งไม่ดีโดนสิ่งอัปมงคลสิ่งอัปรีจังไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับเมื่อเข้าไปในพระอุโบสถแล้วจะถูกขจัดปัดเป่านะครับจะถูกล้างนะครับให้หายนะครับให้ละลายไปจากเนื้อจากตัวจากจิตจากใจของเรานะครับฉะนั้นเรียนเชิญได้ดอกแต่นะครับห้ามนำสิ่งผิดกฎหมายนะครับ
จะมีเลขให้เราไหม ไปดูกันครับ ฮะ หนึ่งห้าสี่กับเก้าหกแปด เอาเอาใบเดียวนะใบเดียวนะ ของพันใบเดียวอยู่นู่น ใบเดียวอยู่บนนู่น อ๋อเดี๋ยวเสี่ยงโชคครับว่าจะมีเลขที่ต้องการไหม เก้าหกแปด เอาได้หนึ่งห้าสี่ไปเดียวกัน เราได้หนึ่งห้าสี่มานะครับ ไม่รู้แล้วแต่ <laughs> โอเคก็ภารกิจของเราวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับแล้วนะครับนะ
หรือว่าจะเป็น
ก็เดี๋ยวมีโอกาสนะครับก็มีโชคมีลาภก็เดี๋ยวจะ
แอลกอฮอล์ต่างๆนะครับ
เดินทางกลับมาสักการะอีกรอบนึงนะครับนะ
ฝิ่นนะครับกัญชายาฝิ่นนะครับ
ก็ขอบุญบารมี
ของผิดกฎหมายทุกชนิด
นะครับ
นะครับผิดศีลของที่ผิดัศีลทุกชนิดก็แล้วกันนะครับที่ดีก็เป็นข้าวดีนะครับนะครับ
เมตตาด้วยนะคร บไปแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โห
นะครับก็เป็นที่ดีนะครับ
ครับ
ทางวัด
อ่ะเดี๋ยวเราไปหาอะไรรองท้องกันก่อนกลับแล้วนะครับ
บ้านพระโรงเรียนนะครับเรา
พี่น้องครับก็
ก็มีนะครับแล้วก็นะครับได้เมตตา
เดินทางกลับแล้วนะครับ เราก็อยู่นี่กันมาชั่วโมงกว่าๆนะครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาทุนการศึกษานะครับเรื่องของการ
ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะครับพี่น้องครับอ่ะ เข้าไปเที่ยว
รวมไปถึงนะครับโรงพยาบาลด้วยนะครับโรงพยาบาลก็นะครับซื้อข้างโรงพยาบาลนะครับซื้อสักยาแรกนะครับให้กับหลายๆอย่างนะครับ
ไส้กรอกอร่อยไหม ไส้กรอก
พระโรงเรียนพระโรงพยาบาล
ไส้สองไม้ก็ได้ไป
นะครับที่ท่านจะได้เรียนศึกษา
โอเคครับเดี๋ยวเราซื้อของรองท้องกันก่อนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปแวะไปซื้อกะปิก่อนครับอ่ะซื้อ Slurpee ให้น้องยูริก่อน Slurpee กับน้ำออกเยิ้มๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ Slurpee ครับกะปิกะปิ อายุโรถือกล้องให้หน่อย ซื้อกะปิโอเค ได้เรียบร้อยครับผม ได้แล้วครับไปเดินทาง โอเคครับเราก็เดินทางกันแล้วนะครับก็ได้ของกิน กันครบเรียบร้อยครับก็ได้เวลาที่จะ
จำได้ไหมเราจอดรถตรงไหน
เดินทางกลับบ้านกันแล้วครับพี่น้องครับ
มันเหมือนมีกลิ่นอ่า อะไรสักอย่าง มิ้นท์เหรอ
ยังไงรถเราจอดอยู่ช่องนี้เดินช่องนี้เลย ไปครับไปครับ ไปเลยนี่รถเราจอดตรงนี้ครับ เจอรถแล้วครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วครับ เดินทางกลับแล้วนะครับโอเค bye bye กล้องหน่อยครับ bye bye ครับ bye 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 เจอกันใหม่ครับผม เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งวันนี้นะครับเราจะเดินทางกันกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับตามที่สัญญากันไว้นะครับโอเคครับลากันไปแล้วคลิปนี้ครับ bye bye ครับพี่น้องครับ